ทำเสร็จแล้วก็ตอนนี้หน้าก็เด็กลง แล้วก็คนรอบข้างก็บอกว่าสวยขึ้นนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชื่อเมมี่นะคะ เป็นล่ามพม่ากับไทยนะคะ พอดีว่ามาทำจมูกที่เอแปคกับคุณหมอสมผล ทำโอเพนนะคะ ใช้ซี่โครงกระดูกตัวเองได้ 3 เดือนแล้วนะคะ หลังทำได้ 3 เดือนแล้วก็พอใจมากค่ะ แล้วก็สวยขึ้น แล้วก็หน้าเด็กลงไปเยอะค่ะ พอใจมากนะคะ ก่อนหน้านี้จมูกแบนมาก แล้วก็ไม่มีปลาย ที่เลือกทำกับคุณหมอสมผลนี่เพราะว่าเขาทำให้เคสอื่นอะสวยดีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องแก้เลย จมูกก็ไม่เอียง จมูกตรงด้วย แล้วก็สวยด้วย แล้วก็ไม่เจ็บ ทำครั้งเดียวก็จบเลยนะคะ เสริมจมูกไร้ซิลิโคนกับคุณหมอสมผลที่เอแปคนะคะ